ไปหรือเปล่าแล้ว AG ต้องตีครับโดนบังคับไฟไม่งั้นไม่มีบ้านเล่นแล้วตีกับ BTR
ดิวไปเก็บวะ
เอามาเคลียร์เก็บมา2ตอนนี้สต็อปสอยมาได้แล้วแบ่งกันดิวไปคนละตัว
ใช่ฮะดิวแอนด์สต็อปฮะ combo คนละคิววัสนาไปเก็บอาร์ทิมิสมาอีกครั้งหนึ่ง
ไหลยาวๆ
ต่อเนื่องเรื่อยๆ15 นาที7ทีม24 คนเท่านั้นเองครับ ก่อนจะไปปิดฉากกันนะสำหรับวันที่12ของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ชาร์จมาจากตักบ้านชาร์จมาจากบ้าน
โอ้โห แล้ว ส่ง BTR จบ 7 ไปแล้วโดย AG ครับแล้วต้องมาลุยกันต่อกับ PE Sport แล้วคู่ปรับคู่แค้นฝั่งนั้นเขาใส่ไปแล้วฝั่งนี้กลับมาเฮฟวี่เจอบุรีรัมย์ส่งเฮฟวี่จบอันดับ 6 โดยฝีมือของบุรีรัมย์ครับฝั่งนู้น
ใช่
PE Sport มี 4 คนเล่นกัน 2 AG สวนกลับมาแล้วทำได้ดีกว่า PE Sport ยังคงไหลต่อ AG ตามมาเช่นกันแต่เจอทวิตเคลียร์ไปด้านหน้ามา PE Sport จบ 5 ไปแล้วโดยฝีมือของฝั่งทวิตเตอร์ไปและตรงนี้โจ้ดับเบิลดีลิมเข้ามา
อีกแล้วเหรอโจ้
ปิดพี่แว็กโดย M79 วันนี้ลั่นทั้งคืนเอโกซี่ลัดช็อตไป2เหมือนกันแอบขโมยมาด้วย
ถามจริง 3 ทีมไทยครับ3ทีมไทย
สวยเลยแบบนี้ปิดแบ็กไปแล้วเหลือ3ทีมไทยโยกกลับมาแล้วทวิตเตอร์ไมล์รออยู่นานเลยไม่ได้บูย่ามานานแล้วเก็บกดจัดๆแล้วตามถล่มดิวไปก่อนครับส่งไป
ดิว 4-4ครับซีน่า
4-4 สวยๆแต่ 4-4 ที่บุรีรัมย์เสียเปรียบครับเสียเปรียบแล้วโจนาน็อกไปแล้ว
โจนาน็อก
M79 ไม่ได้ใช้ต่อด้วยเหลือกันอยู่3คนจะมีช็อตปฏิหารไหมแล้วไหลมาต่อเอ็กซี่โดนล้วงเอาแล้ว M79 ไม่ได้ใช้
วาสนาไล่มาโมชิ
ไหลเข้าไป เอาดิอ่ะไป
ตามโมชิตามมาอีกหนึ่งมาเดียซีน่าไล่ผมไปผมไม่ไปผมยังอยู่ตรงนี้แล้วกลางเชือกตรงนี้ขึงเชือกมาวิ่งตามเส้นมาสำหรับตัวเกตไฮเจอเส้นอะไรไม่รู้ฮะแล้วตรงนี้กลางโคโนทิ้งไว้ก่อน2คน3คนอ้อมมาแล้วจะลุมใส่ตัวเนมเลนแล้วด้านหลังเข้ามาช้อนบุรีรัมย์ไม่มีหลังแล้วตรงนี้หายไปก่อนแล้วเหมือนจะเป็นทวิตเซสไมล์น็อกไป1บุรีรัมย์จะมีอยู่ 3แล้วดึงขึ้นมาแล้วเหลือ3-3สมิงน็อกดาวน์ต่อเนื่องอยู่ดี
เสียแล้วเสียแล้ว โอ้โห
เอาแล้วมือโอกาสน็อก2เนมเลนดึงกลับมาอีกเอาดิไม่ยอมล้มสักทีสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์เหลือแค่2คนสุดท้ายแล้วถูก3ต่อเนื่องตรงนี้ไปเกตไฮกำลังจะตายเหลือเลือดไม่เยอะเท่าไหร่แล้วตรงนี้เป็นไดมอนด์เก็บ2เก็บ3เลยนะไดมอนด์
โอ้เก็บ3บุรีรัมย์ครับสำหรับไดมอนด์กันและเขากลับมาแล้วก็ทวิตเตอร์บาย สบิงหนึ่งก็โยกหัวมาแล้วเว้ย
ก็